สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหารว่าง คือขนมเทียนไส้หวาน ขนมเทียนจะมีส่วนประกอบอยู่2ส่วน คือตัวไส้แล้วก็ตัวขนม ตัวไส้วันนี้ครูจะใช้ถั่ว3ชนิดนำมาทำไส้หวาน คือถั่วเขียวเลาะเปลือก ถั่วลิสง และถั่วแดง นำไปนึ่ง แล้วก็มาบดให้ละเอียด แล้วนำมากวนรวมกัน จนแห้ง ปั้นเป็นก้อนได้ ส่วนตัวขนมใช้แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม มันม่วง นึ่งแล้วก็บด 100 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วย แล้วครูก็จะห่อด้วยใบตองนะคะ ซึ่งใบตองที่เราตัดมาแล้วก็จะผึ่งลมหรือผึ่งแดดให้เขานุ่ม 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็มาออกแบบโดยการฉีกให้กว้างประมาณนี้ ตัดเป็นรูปหยดน้ำ ด้านนี้จะโค้ง ด้านนี้จะแหลม อย่างนี้นะคะ เราจะใช้2ขนาดนะคะ คือเล็กใหญ่ ขนาดเล็กก็จะลดหลั่นกันไป แล้วก็ตัดแบบเดียวกันนะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเมื่อเราได้ไส้แล้วนะคะ เราก็มาปั้นเป็นก้อนพอประมาณนะ แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ ว่าเราจะทำขนมใหญ่แค่ไหนเราได้ไส้แล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ก่อน ต่อไปเรามาทำตัวแป้ง ใส่แป้งนะคะ มันม่วงนึ่งค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำสะอาดครึ่งถ้วยตวงค่ะ ทยอยใส่นะคะ ไม่ใส่พรวดพราด เพราะว่าแป้งและมันม่วงของเราอาจจะชื้นมาก ก็จะทำให้แฉะ นวดจนน้ำตาล แป้ง และมันม่วงเข้ากันค่ะ ถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำได้นะคะ นวดจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้เนียนประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว ตัวมันม่วงก็จะมีความหวานด้วยนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวแค่2ช้อนก็พอ ดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็ จะเตรียม น้ำมันนะคะ เทใส่ถาดนี้เอาไว้ ชุบ ตัวขนมก่อนห่อนะคะ การใส่ถุงมือทำอาหารก็ต้องหมั่นล้างนะคะล้างมือแล้วก็เช็ดด้วยผ้าที่สะอาดนี่ครูก็ล้างแล้วล้างอีกแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วเราก็มาลงมือกันเลยค่ะโดยการแบ่งแป้ง ออกมานะคะเราก็แล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ เป็นก้อนๆประมาณนี้ นะคะก้อนพอประมาณเพื่อสะดวกในการหยิบมาห่อได้สะดวกโดยการ คาดคะเนแล้วกันนะคะ การทำขนมเทียนเราจะทำตัวขนมสีขาวบริสุทธิ์ก็ได้แต่นี่ครูอยากจะเพิ่ม ผลไม้ แล้วก็สีสันลงไปด้วยเพื่อให้เด็กๆได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการไส้ก็เหมือนกัน ครูอยากจะใช้ถั่วหลายๆชนิดก็คือใช้ถั่ว3ชนิดนั่นเอง ทีนี้ครูก็ มาแผ่แป้งออกมาบางๆอย่างนี้หยิบไส้ลงไป แล้วก็ดันขึ้นขอบๆขึ้น มาจีบข้างบน แล้วก็กลึงให้กลมนะคะ จนไส้มิดชิดอย่างนี้ แต่เราจะเก็บไว้ ใน ถาดที่มีน้ำมัน นะคะ แผ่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  แล้วก็ใส่ไส้ลงไป บีบบีบขึ้น จีบขอบๆมารวมกันนั่นเอง แล้วก็ทำให้กลมแช่ เอาไว้ในถาดที่มีน้ำมัน กลมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะหุ้มไส้ให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละ ต่อไปมาดูวิธีการห่อค่ะ ดูวิธีการห่อนะคะ ใช้ใบตองสองใบนวลตองหันเข้าหากัน จีบตรงนี้ แล้วเอาขนมที่เราแช่ในน้ำมันลงมาใส่แล้วก็พับตรงนี้ พับขวาพับซ้ายเข้ามาหากัน อันไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะตามความถนัด แล้วก็มาพับอีก ถ้ายาวเกินไปเราก็ ตัดออกได้ค่ะ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ อันไหนขึ้นก่อนก็ได้ ก็อย่างนี้ อันใหญ่อยู่ข้างล่างอันเล็กอยู่บนหันนวลตองเข้าหากัน ทำกระทงตรงกลาง หยิบขนมที่เราแช่ในน้ำมันมาใส่ แล้วพับตรงนี้ลงพับขวามาซ้ายมา แล้วก็ พับตรงนี้สอดตรงก้น ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ เดี๋ยวครูทำให้หมดนี้ก่อนนะคะเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครูก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะนึ่งค่ะนำไปนึ่งนะ ขณะที่ครูห่อครูก็ไปต้มน้ำ จนเดือดแล้วนะคะ ไปเราก็มาเรียงขนมในลังถึงค่ะ ครูจะนำขนมเทียนเนี่ยไปนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวครบกำหนดเวลาแล้วเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ ปิดแก๊สได้ ขนมเทียนของเราก็ครบกำหนดเวลา แล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวตักออกมาให้เย็น ตักออกมาผึ่งลมก่อนนะ เสร็จแล้วค่ะสวยงามมาก แกะดูสักอัน ยังร้อนอยู่นะคะ สีสวยมากค่ะสีของมันม่วงสวยงามมาก ไส้ถั่วนะคะอุดมไปด้วยโปรตีนเราทำขนมให้สมาชิกในบ้านรับประทาน หรือเด็กๆวัยเจริญเติบโต เราก็จะใส่ถั่ว3อย่าง3ชนิดลงไปเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะ ชิมเลย <laughs> ชิมก่อน อร่อย กำลังอุ่นๆนี่อร่อยค่ะ แป้งเขาไม่หนึบมากนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของผลไม้ด้วยนะคะ เราจะใช้มันอะไรก็ได้หรือฟักทองก็จะทำให้แป้งเรานะหนึบน้อยลงค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลย ยกทั้งกระด้งนี้แหละไปเสิร์ฟนะคะ ทานกันหลายๆคนก็สนุกดีและก็อร่อยด้วย ขนมเทียนมันม่วงของเราก็เสร็จแล้ว เป็นขนมไทยโบราณ เป็นของว่างที่เราทานได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบ นะลองไปทำดูนะคะ ขนมเทียนมันม่วงไส้หวานหรือไส้3ถั่ว ที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ